พี่น้องครับ สมประสงค์คนโกครับ รายงานตัว พี่น้องครับ ผมได้ยินหลายคนสันเดชเนี่ย เว้า ผมก็หุนหวยรำคาญอยู่ดอกบางครั้งบางเที่ยก็ได้ ซุ่มบ่มักเล่นโทรศัพท์นั่นละมันเว้า มันกล่าวหาว่าซุ่มเล่นโทรศัพท์ดูๆ มันเป็นคนบ่ดี พะนะ ผมสิมาชี้แจงแถลงไขเด้อบัดเนี่ย ได้ยินหลายเที่ยหลายว่าสิบ่ปากบ่เว้าแล้วล่ะหลายคนเด้อเว้าบ่แม่นผู้หนึ่งผู้เดียว มันขินหู บ่แม่นว่าให้แต่ผมหรอกว่าคนทั่วๆไปถ้าซุ่มเล่นโทรศัพท์เป็นคนบ่ดีมันก็บ่ดีเบิดประเทศเด้อ ผู้ลางคนก็มีสองเคียงสามเคียงมันมีโทรศัพท์เบิดทุกคนซั่นเด้แสดงว่าเขาบ่ดีเบิดประเทศนั่นพวกเจ้ากล่าวหาเขานั่น แม่นแล้วเจ้าบ่มักอะ ไปกล่าวหาเขาได้จังไดเป็นหยังคือว่าเขาบ่ดี ซุมเขาเล่นโทรศัพท์ <laughs> เจ้าก็ได้เนาะอึดแนวเว้าอึดแนวปากอึดแนวว่า คนเฮาอะดีบ่ดีมันบ่ได้วัดกันอยู่เล่นโทรศัพท์บ่เล่นดอก ผู้ลางคนเขาก็เล่นเล่นได้เงินเขาเล่นเป็นจั่งผมเนี่ย ยูทูบเบอร์เต็มตัวล่ะ ผมก็ได้บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเสียหายบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดเด้เบิ่งก็เบิ่งบ่เบิ่งก็ปัดถิ้มตัวบล็อกไปเลยมันดีตัวนี่สิมาหาว่าคนเฮ็ดหยัง อย่าไป <laughs> ปรามาสเขาว่าเขาเป็นคนบ่ดีอย่าไปซี้หน้าว่าเขา คันบ่ดีมันก็บ่ดีเบิดประเทศน่ะผู้ใดมันก็เล่นดอกโทรศัพท์เขาก็เล่นรู้จักเวียกจักงานดอกบ่แม่นนั่งเล่นอยู่เบิดมื้อคือซุมหมู่เจ้า อันเจ้าของมักเล่นแต่ไพ่ไฮโล เล่นแต่หวยมักการพนัน บ่มักเล่นแนวมื้อนี้ ก็สิเจ้าของตัวแม่นบ่เป็นตาซะแตก ซุ่มเล่นยาซุ่มขายม้า กินใบกระท่อมสูบกัญชา นอนเว้นขอเงินพ่อเงินแม่ ซั่นติเขาเจ้าก็ว่าคนดี กาดน้ำไก่อยู่เบิดมื้อซั่นตินั่งเล่นไพ่ไฮโลอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นซั่นติคนดี เฮ้ยว่าแต่ผู้อื่นเขาบ่เบิ่งตัวเจ้าของเนาะซุมหมู่เจ้าน่ะ คนดีมันบ่ได้วัดกันอยู่ที่เล่นโทรศัพท์บ่เล่นดอกเล่นมันก็สิทธิ์ของเขา เขาบ่ได้ไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กเล่นกับโทรศัพท์เขา เวียกเขางานเขาก็มีคือกันจะไปดูถูกเขาเจ้าของบ่มักก็อยู่ซื่อๆมันมักไผมักมัน เข้าใจตัว อย่าไปกล่าวหาเพิ่นอีกเด้อมันบ่ดี ให้เบิ่งตัวเจ้าของอย่าไปจัดระเบียบผู้อื่นเขาตัวของเขาสิทธิ์ของเขาครอบครัวของเขาเบิ่งครอบครัวเจ้าของนั่น ผู้ลางคนนั่น ผัวเล่นไพ่เล่นไฮโลตีฮอดไก่ ลูกไปเสพแต่ยาอยู่กลางทุ่งนาบ่เข้าบ้านจักเที่ยหาแต่เงินส่งลูก ให้ลูกไปเสพยาเบิ่งของเจ้าของอย่าไปเบิ่งผู้อื่นอย่าไปว่าเพิ่นเด้อ มันคันแขวมันอดบ่ได้ว่า ตุข่อยก็สังเกตพวกเจ้าคือกันตุข่อยบ่ว่าซื่อๆมันชีวิตไผชีวิตมันมักไผมักมัน อย่าไปว่ากัน มันบ่ได้ผิดกฎหมายดอกเล่นโทรศัพท์ถ้าบ่ไปบังเบียดบ่ได้ไปเว้าไปด่าผู้ใดอะเขาเล่นเป็น มันบ่ได้เสียหายหยังดอก คันบ่ไปเล่นเกมสล็อตอะ หมู่นั้นเสียไร่เสียนา เสียเงินเสียคำ เขาก็เล่นเป็น มันสิทธิ์ของเขา โทรศัพท์เขา เฮาอย่าไปเดือดร้อน เอาตัวเจ้าของ เอาครอบครัวเจ้าของให้มันรอดซะก่อน จั่งค่อยไปตำหนิผู้อื่น คือว่าล่ะ คนมันมักเว้ามักว่าผู้อื่น มันก็ว่าแต่ผู้อื่นล่ะ ว่าแต่ครอบครัวเจ้าของ ว่าแต่ตัวเจ้าของ นิสัยสันดานเจ้าของ ย้านผู้อื่นเป็นคือเจ้าของซั้นเด้น่ะ เอาตัวเจ้าของให้มันรอดซะก่อน เฮ็ดตัวให้มันดีซะก่อน จั่งค่อยไปตำหนิติติง จั่งค่อยไปว่าผู้อื่นเด้อ ป้าเอ้ย ยายเอ้ย อีพ่อลุง อีแม่ป้า อีหล่า อีพ่อใหญ่ บักคำแพง อย่าไปว่าเพิ่น สิทธิ์ของเพิ่น เล่นไปโลด ว่าแต่บ่เล่นแนวผิดกฎหมาย เล่นแนวบ่ดี ซุมเล่นยามันดีซั้นบ่ ซุมเล่นไพ่ไฮโลมันดีซั้นบ่ ก็บ่เห็นผู้ใดไปว่าหยังพวกเจ้าเด้ล่ะ ปล่อยเขาเล่นไปโลด ผู้ลางคนเขาก็เล่นหาเงิน เล่นโทรศัพท์น่ะ เขาก็มีรายได้ของเขา เขาก็มีแฟนของเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์ เขาก็มีเอฟซีของเขา ซุมเขาเล่นนั่น มีแต่ระดับ เขาเล่นได้เงิน ผู้ช่องดังๆ เขาเล่นได้เงินมื้อละบ่น้อยแสน โอ้ เดือนละบ่น้อยแสน เล่นโลด อย่าไปว่าเขาเด้อ บัดนี้เด้อ ว่าแต่บ่เล่นการพนัน บ่ไปสะแตกแดกยา บ่ไปหาลักกินของเขาชาวบ้าน บ่ไปหาเล่นไพ่ เล่นโบก เล่นไฮโล ตามสบายพวกเจ้า คนดีเขาบ่ไปว่ากันดอก มีแต่คนสอดเรื่องของชาวบ้านนั่นล่ะ ให้ข้อยว่าจักหน่อยแหน่เถาะ ข้อยก็อดบ่ได้คือกัน มันหลายครั้งแล้ว มันมักไผมักมันซั้นเด้ ตอนนี้เว้าง่ายๆ ซุมพวกเจ้าก็มักของพวกเจ้าก็เล่นไป ซุมเพิ่นมักของเพิ่นก็เล่นของเพิ่นไป โทรศัพท์ซื้อมาเครื่องละ 8,000 9,000 เครื่องละ 5,000 6,000 สิมาใส่ถุงกระเทียวไว้จั่งใด สิมาแต่มีแต่โทรกับรับจั่งซี้แล้วเนี่ย เฮ้ย หาว่าแต่คนบ่เบิ่ง บ่เบิ่งเจ้าของ เบิ่งเจ้าของแหน่แหม อย่าไปซอมแต่ผู้อื่น อย่าไปซอมแต่เพื่อนบ้านแหน่แหม อย่าไปซอมแต่ลูกคนข้างบ้านเขาแหม ซอมเบิ่งเจ้าของนำ พุ้นล่ะบักกินยานอนอยู่ทุ่งนาพุ้น ลูกชายเจ้า ไปว่ามันแหน่พุ้นล่ะ บักนอนอยู่เบิดมื้อบ่สร้างชาติได้หยัง เจ้าหาแต่เงินให้มันใช้น่ะ เจ้าสิตายก่อนมันน่ะ เจ้าสิตายก่อนมันน่ะ นั่นน่ะพวกเล่นแนวบ่ดีอะ สะแตกแดกเข้าไปติยา แล้วเขาก็วิสามัญตอนนั้นจักหน่อยน่ะ มันสิแม่นแนวดีน่ะ หลอนนี่มันมาฆ่าเจ้าเท่านั้นน่ะ แม่นกูซังหลายซะ ซุมเล่นโบกเล่นไพ่เล่นไฮโล ซังข้อยก็บ่ได้ว่าพวกเจ้าดอก เงินของพวกเจ้า แต่ซุมเล่นยานี่ซังเข้ากระดูกดำเลย อยากลากคอมันมาตีเขาเลยเด้น่ะ ลูกไผหลานไผก็ได้ ยามมันหลอนมามันยากกับผู้นำซั้นเด้ คันบ่ยากกับตัวข่อยมันไคอยู่ คันเขาสิฆ่าคือแล่นหาผู้นำดีแท้ล่ะ ลูกข่อยบริสุทธิ์ ลูกข่อยบ่ได้กินได้เสพอิหยัง บอกจั่งใดก็บ่เอา ผู้ใดไปบอกก็บ่นั่น หาว่าแต่เขาใส่ร้ายป้ายสีกล่าวหาลูกเจ้าของ พอแต่มันหลอนมามันสิฆ่า บ่มีเงินให้มันสะแตก แล่นมาหาไวกว่าเสียง ไปเบิ่งให้แหน่มันสิฆ่าข่อย เอาตำรวจมาจับให้แหน่ เอามันไปบำบัดให้แหน่ ลากคอมันไปแหน่ ลางเทื่อก็เฉย ลางเทื่อบ่จักสนใจเด้ ซังคันแข้ว พันยามเฮาไปเตือนไปบอก หาว่าเฮากล่าวหา อยากหยุมผมหน้าผากมาเอามีดตะไคร้ตัดเด้ ให้มันตัดผมแจนบ้านให้มันซุ่มมาเนี่ย หมายมันไว้น่ะ หมู่มันว่าแต่คน <laughs> เซาซะเด้อ อย่าไปว่าเขา เล่นมันก็สิทธิ์ของเขา โทรศัพท์เขา เขาบ่ได้เอาโทรศัพท์เจ้ามาเล่น เจ้ามักโบกมักไพ่เจ้าก็ไป มักไก่ก็ไป แต่ยาน่ะข้อยสิดีดกับโลกเด้อ ให้มันเข้าไปเงินน่ะ รู้จักสั่งจักสอนมันแหน่ รู้จักเว้าจักนั่นมันแหน่ เป็นบ้ามันสิฆ่าเอา อย่าไปว่าเขาอีกบ่เนี่ย เล่นก็เรื่องของเขา เนี่ย ยูทูบเบอร์เต็มตัวเนี่ย ผู้ลางคนก็ว่าเป็นผู้ใหญ่บ่สมควรเล่น มันเป็นหยังล่ะ ผู้ใหญ่ต้องสมควรเล่น มันเป็นหยัง มันไปกันเดือดร้อนหยังกับเงินพวกเจ้า เน็ตก็ข้อยตัวตาเติมอะ ข้อยบ่ได้ไปขอพวกเจ้ากินเด้ล่ะ ข้าวข้อยผายไปเต็มท่งอยู่พุ้น มันเป็นเอียดเครื่องหนึ่ง หาวิธีการมาข้อยแก้ดินเอียดได้บ่หยัง มันบ่ได้ไปเดือดร้อนกับหมู่เจ้าดอก เล่นให้เขาเล่นโลด มันสิทธิ์ของเขาเด้อ สิทธิ์ของเขา สิเป็นสิตายจั่งใดมันก็ของเพิ่น อย่าไปนั่นกัน นี่ล่ะมันวุ่นวายก็เพราะไปเดือดร้อนเรื่องครอบครัวผู้อื่นล่ะ ครอบครัวเจ้าของเถียงกันอยู่ซุมื้อ ซั่วสิได้กินข้าว เฮ้ย หาว่าแต่คนบ่ว่าเจ้าของ <laughs> ด่าซะต่อมันใจฮ้าย เฮ้ย ไปหาเวียกหางาน อย่าเล่นหลายไพ่ไฮโล พวกเจ้าว่าข้อย ข้อยก็ว่าคืนจักหน่อยแหน่ เล่นโลด แต่มันเป็นแม่มันยังบ่ได้ผู้ลางคนเนาะ โอ้ย ขอถอนความบวกคำว่าเป็นแม่เด้อ ผู้เล่นน่ะมัน เงินมันคือบ่อืด ปานเฮาหาเช้า หาออกบ้านแต่ตี 4 ตี 5 หาเบิดมื้อ เบิดมื้อเบิดเว็นบ่ซั่น คือบ่มีเงินเสียค่าไฟ ผมงึดนะ ซุมมันเล่นมันกิน มันเอาเงินมาแต่ไส เทวดาก็ โอ้ย มันบ่มีตาคือได้บุ ซุมเล่นซุมกินอยู่เบิดมื้อ บ่เห็นนั่งเล่นอยู่เบิดมื้อก็มี ตีไก่อยู่เบิดมื้อก็มี เงินพวกเจ้าดอกก็บ่ว่าดอก ข้อยน้อยใจเทวดา มันเป็นอีหยัง ซุมหาสิเป็นสิตาย หาเงินจะเสียค่าไฟก็บ่มี ซุมเล่นมันเอาเงินมาแต่ไส หาทางมึง คันแข้วว่า เอาส่ำนี้ละ ได้ระบายนี่ก็ความดันก็สิลดแล้วละ มันหุนหวย พากันว่าแต่คนเลยให้เขาเล่นโทรศัพท์กันว่าเขาว่าซั่น ผู้ลางคนเล่นเขาก็เล่นได้เงินดอก ผู้ติดตามเขาหลาย รายได้เขาก็มี ติดตามเนี่ยนะ สมประสงค์คนโก้ มีหยังดีๆมาเว้าให้ฟัง เซาซะเด้อ อย่าไปหาว่าคน สบายดี สบายดี สวัสดีครับ ไปหาหญ้าให้งัวก่อน น่าสั่นตัวมีเวียก เอ้ย มันว่าบ่มีเวียกเด้ งัวตั้ง 10 กว่าตัวเนาะ เอา สบายดี เซาซะ เฮ้ย